สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพาไปดูบรรยากาศวันสุดท้ายวันท้ายสุดของปีนี้ของจังหวัดสงขลากันนะครับ รุ่งค่ำรุ่งค่ำแผลบๆหมดไปอีกปีแล้วครับ เป็นหนุ่มเป็นสาวกะยังเท่าเท่ากะลุยเม็ดครับ อยู่ที่ใจครับจะปีใหม่ปีเก่าถ้าใจดีใจแข็งใจสู้ดีครับ อยู่ได้ตลอดครับ เช้านี้ครับทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราลงไปดูบรรยากาศที่บริเวณย่านการค้าวชิราถนนทะเลหลวง ในเขตเทศบาลนครสงขลากันนะครับ ชาวเมืองนครสงขลาสวมแมสพาครอบครัวและญาติพี่น้องครับที่เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่นำอาหารคาวหวาน ดอกไม้ออกมาร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ส่งท้ายปี 2564 นะครับ ตั้งแต่ย่ำรุ่งเลยครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวในวันสุดท้ายของปีนี้นะครับ โดยชาวเมืองสงขลาได้ออกมาทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีการเป็นจำนวนมากเลยครับ และร่วมกันและสวมใส่แมสครับป้องกันโควิดเป็นอย่างดีเพื่อความปลอดภัย และสบายใจครับทำบุญอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับในช่วงปีใหม่ปีนี้นะครับ เนื่องจากยังคงมีการระบาดของโควิดนะครับ สงขลาก็มีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนด้วยทำให้สงขลาต้องยกเลิกการจัดงานเขาดาวรวมทั้งพิธีสวดมนต์ข้ามปีครับ เพื่อความปลอดภัยก็ไม่เป็นไรครับ เอาที่บายใจกันหวานะครับเฮฮากันอยู่ที่บ้านตามประสาพี่ๆน้องๆดีที่สุดครับปีนี้ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ชาวเมืองสงขลาย่านการค้าวชิรานะครับ ออกมาทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีนี้กันครับ
อย่าป้าเจ้าป้าเจ้าสวยๆเลยค่ะ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง